ในเมื่อคลิปที่ผมทำไปมันไม่มีความหมายแล้ว พี่ไม่ได้เลือกผมแล้ว ขอโทษนะครับ
A few moments later.
ก็ตามคลิปเลยนะครับทุกคน ไม่เป็นไรครับทุกคน ไม่เป็นไรครับ ผมรู้ว่าทุกคนจะให้กำลังใจผมนะครับ เสียใจจริงๆนะครับ คือว่าผมทำเต็มที่มากเลยอะครับ ผมเต็มที่หมดทุกอย่างครับ แต่สุดท้ายมันก็เป็นไปตามคลิปอะครับทุกคน ผมรู้ครับว่าทุกคนอยากให้ผมสู้ต่อ แต่ผมน่าจะไม่ไหวแล้วครับทุกคน มันเป็นเพราะอะไรครับ มันเป็นที่ผมใส่เสื้อยังไม่เซ็กซี่พอใช่ไหมครับ
Nope.
มันเป็นเพราะเสื้อแน่ๆครับ
บ้าเปล่าเนี่ย
คือมันต้องแบบนี้ใช่ไหมครับ ถึงผมจะผ่านอะไหนๆเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วครับ ผมคงไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ไปต่ออยู่แล้ว
Okay.
ผมก็ควรที่จะสู้ด้วยตัวผมเองนะครับทุกคน คือว่าถ้าทุกคนอยากให้ผมสู้ต่อ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เข้าเรื่องดีกว่า
A few moments later.
แล้วก็ผลก็ออกมาแล้วนะครับ ก็ตามคลิปเลยนะครับ คือว่าพี่การินได้ตอบกลับมานะครับ ว่าเขาต้องการแบบช่องที่เปิดใหม่ครับ ที่สมัครอีเมลใหม่ แล้วก็เปิดช่องใหม่ แล้วก็สร้างชื่อช่องใหม่แบบ คือใหม่ใหม่หมดทุกอย่างเลยอะครับ ใช่ นั่นแหละครับ คือช่องผมเปิดมานานแล้วไงครับ ผมเลย หมดสิทธิ์ ไม่เป็นไรครับ แค่ยังมีทุกคนคอยให้กำลังใจผมอยู่ แค่นี้ก็พอแล้วครับ คือว่าผมเป็นช่องใหม่ก็จริงครับ แต่ว่าคนดูกับคนติดตามผม ไม่มีเลยอะครับ คือว่าพูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วครับ ทุกคน โอเคครับ ผมก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่พี่เขาเลือกด้วยนะครับ ผมขอแสดงความยินดีจริงๆครับ ตบมือ ส่วนคนที่พี่เขาไม่เลือกไม่ต้องเสียใจนะครับ คือว่าเราก็ ทำสิ่งที่เรารักและสิ่งที่เราชอบต่อไปครับ ทำไปเถอะครับ ลงมือทำไปเถอะ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ถึงมันจะไม่มีคนดูไม่ดังไม่อะไรก็ ถ้าเรารักถ้าเราชอบก็ทำต่อไปครับ ถ้าทำไปเรื่อยๆนี่มันก็สำเร็จอยู่แล้วครับ แต่อยู่ที่ว่ามันจะช้าจะเร็วนะครับ ว่าเราจะอดทนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าคุณลงมือทำ ทำไปเรื่อยๆ อย่าหยุดทำก็พอครับ ล้มเหลวได้ครับ แต่อย่าล้มเลิก แค่นี้แหละครับ โคตรเท่ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย